เรื่องวันนี้อาจทำให้คุณเข้าใจมากกว่าเดิมนะครับว่าทำไมกัมพูชาถึงชอบสร้างดราม่าให้กับโลกนี้จังเลย อาจเป็นเรื่องสงสัยนะครับว่าทำไมช่วงนี้กัมพูชาเขาขยันสร้างดราม่าให้กับโลกนี้จังเลยตั้งแต่เรื่องเก็บลิขสิทธิ์นะครับตอนแรกก็ว่าจะเก็บไปไปมาก็ไม่เก็บอีกแล้วหรือว่ากระทั่งเรื่องบัตรเข้าชมซีเกมตอนแรกก็ว่าจะเก็บไปไปมามาก็ไม่เก็บอีกแล้วอ้างว่าเกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาดหรือกระทั่งเรื่องของกุนคแมร์ที่ก็ออกมาสร้างข่าวนะครับว่าตั้งใจก่อให้เกิดดราม่าเพราะต้องการอยากจะโปรโมทกุนคแมร์ผ่านดราม่านั่นเองอะไรประมาณนี้ยังไม่รวมเรื่องของดราม่าเรื่องบัวขาวหมูกระทะเรื่องโอ้โหอีกมากมายครับที่เราเนี่ยโดนเอาไปสร้างเป็นแรงบันดาลใจซึ่งหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยเอาไปก๊อปนั่นแหละแต่เขาบอกว่าแรงบันดาลใจน่ะอย่างไรก็ตามครับเร็วๆนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ากัมพูชาเขาจะมีการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ฮะดังนั้นเนี่ยการเลือกตั้งที่จะมาถึงที่กัมพูชานั้นก็จัดว่าเป็นอีกเรื่องนึงครับที่มีความจำเป็นและก็สำคัญอย่างมากต่อผู้นำกัมพูชาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าผลงานที่มีไม่เป็นที่ประจักษ์ต่อประชาชนเนี่ยเลือกตั้งครั้งหน้าแน่นอนครับมีผลต่อการเลือกตั้งอยู่แล้วดังนั้นครับอีกไม่นานมานี้เนี่ยกัมพูชาเขาจะต้องเลือกตั้งดังนั้นผู้นำต้องรีบสร้างผลงานขึ้นมาเยอะๆครับเพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่าเฮ้ยนี่ฉันมีผลงานนะเวลาเลือกตั้งครั้งหน้าต้องเลือกฉันอีกเพราะว่าฉันจะได้สร้างผลงานแบบนี้อีกดังนั้นไม่แปลกใจครับว่าเพราะอะไรช่วงนี้ไอ้เจ้าซีเกมเนี่ยถึงได้แบบโด่งดังมากทางเรื่องที่ดีและไม่ดีไม่ว่าเรื่องที่ไม่ดีอาจจะมากกว่าเรื่องดีก็ตามและเชื่อหรือไม่ครับว่าผู้นำคนปัจจุบันเนี่ยหรือว่านายฮุนเซนเนี่ยนะครับเป็นผู้นำมาตั้งแต่ปี 2528 ปัจจุบันรวมกันเนี่ยก็เป็นผู้นำมาแล้วไม่ต่ำกว่า 38 ปีนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปอีกนานแค่ไหนทีนี้ต้องบอกนะครับว่าการเลือกตั้งทุกครั้งก็มีผลกับเขามากๆอย่างไรก็ตามครับการที่เขามีอำนาจมามากถึง 38 ปีเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาเองได้รับการ support หรือว่าได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆที่ตั้งใจจะทำแบบนี้อยู่แล้วนะก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะกุมอำนาจเอาไว้ได้แบบนานๆแบบนี้ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกนะครับว่าหลายเว็บไซต์ที่เป็นชื่อดังระดับโลกเนี่ยก็รายงานเอาไว้เหมือนกันให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าเรื่องราวข้างในเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่ามันมีเรื่องราวความซับซ้อนที่เกิดขึ้นในนี้เนี่ยเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องราวของการเมืองกัมพูชาครับอย่างไรก็ตามต้องบอกนะครับว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ที่กุมอำนาจมามากถึง 38 ปีเนี่ยนะครับก็มีหลายคนต้องการเป็นฝ่ายค้านเพราะว่าการเมืองเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องคิดเหมือนกันมันมีบางคนบางพวกนะครับที่คิดต่างกันคิดไม่เหมือนกับเขาพยายามที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นแต่สิ่งที่ตามมาหรือว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือโคตรไม่คุ้มเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอย่างล่าสุดเองเนี่ยมันมีผู้นำคนหนึ่งครับเป็นผู้นำฝ่ายค้านเขาเนี่ยนะครับชื่อว่าแกมโสภาเมื่อประมาณวันที่2มีนาคมที่ผ่านมาครับคุณแกมโสภาเนี่ยถูกตัดสินนะครับว่ามีความผิดข้อหาเป็นกบฏและถูกตัดสินให้จำคุกเป็นเวลา27 ปี เนื่องจากว่าคุณแกมโสภาครับได้ไปพูดถึงนายกฮุนเซนได้ไปพูดถึงผู้นำประเทศกับพี่น้องประชาชนหรือว่าผู้ที่คิดเห็นเหมือนกันหรือว่าผู้ที่คิดต่างจากฮุนเซนนะแล้วคนที่คิดต่างกับฮุนเซนก็มีเยอะมากในทางที่ไม่ค่อยดีเอาง่ายๆก็คือคิดต่างและวิพากษ์วิจารณ์ครับทำให้ผู้นำประเทศเนี่ยรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ฮุนเซนครับได้รับข้อวิพากษ์วิจารณ์จากทั่วโลกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับว่าเฮ้ยทำไมถึงคิดต่างไม่ได้ทำไมถึงพูดไม่ได้แล้วเนี่ยคิดต่างไม่พอยังไปโยนคดีความให้กับเขาอีกแบบนี้เรียกว่าการปิดปากผู้วิพากษ์วิจารณ์หรือเปล่าในขณะที่นายแกมโสภาโดนคดีดังกล่าวนะครับทำให้พวกเดียวกับนายแกมโสภาที่เป็นฝ่ายคิดต่างกับนายกฮุนเซนเนี่ยนะครับบางคนกลัวมากถึงขั้นขอลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศและไม่ได้มีจำนวนน้อยนะครับมีจำนวนมากที่ตัดสินใจครับอยู่ไม่ได้แล้วต้องหนีออกจากกัมพูชาไปอยู่ที่ประเทศอื่นอย่างไรก็ตามครับตอนแรกนายแกมโสภาเนี่ยเป็นผู้นำพรรคฝ่ายค้านในเวลาไล่เลี่ยกันเองนะครับพรรคที่นายแกมโสภาทำงานอยู่นั้นก็โดนยุบครับสรุปง่ายๆก็คือทั้งผู้นำฝ่ายค้านก็โดนเล่นงานพรรคฝ่ายค้านก็โดนเล่นงานและไปกันทั้งพรรคไปกันทั้งยวงเลยที่สำคัญนะครับใครก็ตามที่สามารถลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศได้ก็รอดตัวไปครับสำหรับคนที่หนีไม่ได้งบไม่พอลี้ภัยไม่ได้อะไรแบบนี้จะต้องอยู่ที่กัมพูชาพร้อมกับถูกจับตาเป็นพิเศษและถูกควบคุมอย่างเข้มงวดเพื่อไม่ให้ออกไปแสดงความคิดเห็นหรือว่าความคิดต่างให้กับคนอื่นได้รับรู้ครับแน่นอนครับเรื่องราวดังกล่าวนั้นก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากหน่วยงานต่างๆทั่วโลกโดยเฉพาะสิทธิมนุษยชนที่ต่างก็ออกมาคัดค้านกับคำตัดสินดังกล่าวนะครับว่าเป็นการตัดสินที่ไม่แฟร์เอาซะเลยแม้กระทั่งสถานทูตสำคัญในกัมพูชาเองก็ยังออกมาตอบโต้นะครับว่าเป็นความคิดเห็นที่ไม่น่าพึงพอใจเท่าไหร่นักเพราะเนี่ยเหมือนเป็นการกดขี่ข่มเหงกับคนที่คิดต่างแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าทุกข์ใจเป็นอย่างมากนอกจากนี้มีเรื่องราวสุดพีคอีกนะครับก็คือฮุนเซนเนี่ยเขาเป็นนายกมาแล้วไม่ต่ำกว่า38 ปีและเชื่อไหมครับว่าเขาพยายามทำทุกทางเพื่อสืบต่ออำนาจของตัวเองไปให้กับลูกชายของเขาซึ่งก็มีหลายคนหลายฝ่ายเลยครับที่รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเนื่องจากว่าอำนาจทั้งหมดไปอยู่ในมือของฮุนเซนไปแล้วแล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่โดนจับกุมโดนปรับเงินซึ่งปรับเนี่ยก็ปรับเป็นเงินที่มูลค่าสูงมากๆด้วยบางคนก็เป็นฝ่ายตรงข้ามหรือกระทั่งบางคนก็เป็นฝ่ายพวกเดียวกันที่รู้สึกว่าไม่น่าไว้ใจก็เลยเล่นงานซะเลยครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการที่เขาพยายามสร้างเรื่องราวดังกล่าวช่วงใกล้เลือกตั้งหรือว่าโดยเฉพาะซีเกมที่จะมาถึงเนี่ยหรือแม้กระทั่งเรื่องราวดราม่าต่างๆนั้นหรือตอนแรกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเก็บค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดตอนแรกที่ว่าจะเก็บแล้วก็ไม่เก็บเนี่ยนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของบัตรค่าเข้าชมซีเกมอะไรแบบนี้ตอนแรกก็ว่าจะเก็บตอนหลังก็ไม่เก็บอีกซึ่งหลายคนก็เลยมองว่าเอ้ยเขาใจดีหรือเปล่าว่าโดนด่าจากทั่วโลกแต่ความเป็นจริงแล้วคาดว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องความใจดีสักเท่าไหร่ครับหลายคนเชื่อว่าที่เขาไม่ยอมเก็บตังค์ที่เขายอมยกเลิกค่าลิขสิทธิ์ที่เขายอมยกเลิกการเก็บประตูเข้าชมเนี่ยนะครับก็เป็นเพราะว่าต้องการหาเสียงไปในตัวต้องการให้ประชาชนครับเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายเพื่อที่จะเลือกเขาเป็นผู้นำต่อในอนาคตอาจสรุปได้ว่าทุกอย่างที่เขาพยายามทำอยู่เนี่ยนะครับตั้งแต่เรื่องดราม่าจนถึงเรื่องปัจจุบันนี้ก็คาดกันว่าเกี่ยวข้องกับการเมืองล้วนๆเลยก็ว่าได้ครับบ้านคือทำไปทั้งหมดนั้นน่ะเพื่อต้องการหาเสียงครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยไปกาคะแนนให้เขานี่แหละ main idea เลย ก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับว่าชาวกัมพูชาหลายๆ คนเนี่ยเขาจะคิดเหมือนกับสื่อต่างประเทศไหมหรือว่าเขาจะยังเชื่อในสิ่งที่ฮุนเซนเขาพูดอยู่นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยเอาเป็นว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆฝากกด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ